สวัสดีค่ะ พบกับแม่เมย์อีกแล้วนะคะ กับช่อง The Little Big Things ค่ะ เชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือตัว ตัวเราเองใช่ไหมคะ ที่แบบประสบปัญหาผ้าที่มันขึ้นขุยอย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ยเห็นไหมคะ เป็นอย่างเงี้ย คือผ้าบางชนิดเขาเวลาพอไปเจอเครื่องอบ คือที่บ้านเนี่ยจะเป็นมีเครื่องอบผ้ามันก็อาจจะต้องตีตีตีนิดนึงใช่ไหมคะ มันเลยจะทำให้เกิดเกิดขุยแบบนี้นิดแม้แต่ฝาหน้านะ แล้วเราเคยได้ยินว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยค่ะ เจ้าเครื่องเนี้ยสามารถใช้ ฉึบฉึบขุยออกได้ แต่ได้จริงๆไหมอ่ะ ไปลองกันดูค่ะ บอกก่อนนะคะว่าชิ้นเนี้ยคุณแม่ได้มาจาก มินิโซนะคะ ก็จำราคาไม่ได้แต่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ จะคล้ายๆแบบที่ตลาดนิดนึง แต่ไม่กล้าซื้ออ่ะ มันดูแบบ นิดนึงอะค่ะ กิ๊กก๊อกนิดนึงกลัวแบบมันตัดได้จริงหรือเปล่านะ ก็มาดูกันตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็น ใบมีดนะคะ ข้างใน เราก็พอตัดเสร็จมันก็จะลงมาข้างล่างตรงนี้นะ ปึ๊บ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 ลงมา โอเค ลองกันเลยค่ะ ก็ต้องกดออนก่อนนะ นี่นะคะ สรุปคือตัดได้จริงนะ ดูมันเรียบขึ้น แต่เมื่อกี้แม่เมย์ลองแบบจิ้มนานๆนะคะ มันก็เลย ไปตัดชึกเข้าเห็นไหม เพราะฉะนั้น ระวังค่ะ คือตัวเนี้ยผ้าตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาเป็นแบบตอนแรกมันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่มันไม่เยอะขนาดเนี้ย ก็เลยคิดว่ามันเป็นสไตล์ผ้านะคะ ต้องค่อยๆแบบ เบาๆนะ ถูๆนะคะ คือตัวมีดมันน่าจะ คมมากแหละ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นความต่างไหม ตรงที่ตัดจะเห็นเลยค่ะ คือตัดแล้วนะ ตรงนี้ตัดดูก็คือจะโร่งโล่นเตียนไปเลย ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นขุยๆอยู่ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถช่วยชีวิตได้นะคะ สำหรับเสื้อผ้าที่แบบเรายังอยากเก็บไว้ใส่อยู่ หรือแม้แต่เสื้อผ้าลูกที่มันยัง ใส่ได้อะเนาะ ก็เสียดายค่ะ ก็ โอเคค่ะ ลองไปหาซื้อกันดู แนะนำค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องมีไว้ที่บ้านนะคะ วันนี้แม่เมย์ไปแล้วค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์ใช้ของเจ้าตัวนี้ หรือมีอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถ ตะไบขุยๆนี้ออกได้แนะนำมาที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย